คนไทยจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 13 ปี โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ในครัวเรือนที่มีหนี้มากๆ ถึงจะปลดกับดักหนี้เหมือนเลี้ยงลูกตั้งแต่เบบีจนถึงวัยรุ่นถึงจะหมดสภาพหนี้นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
โอ้โหฟังอันนี้แล้วเขาเรียกว่าเหมือนเลี้ยงลูกตั้งแต่เบบีจนกระทั่งขึ้นมาเป็นวัยรุ่นตอนต้น คนไทยจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 13 ปี โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ในครัวเรือนที่มีหนี้มากๆ ถึงจะปลดกับดักหนี้เหมือนเลี้ยงลูกตั้งแต่เบบีจนถึงวัยรุ่นถึงจะหมดสภาพหนี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ ว่าหนี้ครัวเรือนประเทศไทยเนี่ยหลายคนถามมาเยอะว่าใช้เวลาแก้นานไหมนะ และแก้ยังไง แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเป็นอิสรภาพ หมดหนี้หมดสิน แล้วถึงจะไปหาเงินหาทองมาเก็บแล้วก็ลงทุนเป็นคำถามที่ตอบยากมากครับนะบางคนอาจจะบอกตอบง่ายนะฮะไปฟังโค้ชไปฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ว่าภาระหนี้ความยากลำบากโอกาสรายได้อนาคตของคนแต่ละคนไม่มีทางเท่ากันเด็ดขาดครับแล้วก็ไม่มีทางที่จะเสมอกันด้วยนั่นมันขึ้นอยู่กับโอกาสจังหวะความสามารถความชำนาญนะของคนทุกคนที่อยู่ในแต่ละเส้นทางตรงนั้นเองครับทีนี้บังเอิญว่าไอ้เจ้าครัวเรือนประเทศไทยเนี่ยนะครับกว่า 20 ล้านครัวเรือนตอนนี้มีหนี้สะสมสูงมากๆจนกระทั่งตอนนี้ก่อนหน้านี้เคย 90% ต่อ GDP ตอนนี้หย่อนลงมาเหลือ 88% ต่อ GDP ไม่ได้หย่อนเยอะเลยนะฮะแล้วก็ยังอยู่ในอันดับ 11 ของโลกอยู่ด้วยซ้ำไปสำหรับหนี้ครัวเรือนประเทศไทยต่อ GDP ครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า EIC เนี่ยนะครับเขาก็เลยจับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคำว่าหนี้ดักชีวิต อันนี้ผมตั้งเองนะท่านตั้งเองแล้วถามงั้นถามท่านผู้ชมเลยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเนี่ย ศูนย์วิจัย EIC ของไทยพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่าแก้หนี้ครัวเรือนได้สำเร็จหลุดพ้นภาวะกับดักหนี้ต้องใช้เวลา 13 ปี เชื่อหรือไม่เชื่อส่งเลยครับ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจ EIC ธนาคารไทยพาณิชย์บอกว่าครัวเรือนประเทศไทยที่กำลังเป็นหนี้ครัวเรือนเยอะแยะเบ่งบานขนาดนี้เนี่ยนะครับต้องใช้เวลา 13 ปีในการแก้ภาวะกับดักหนี้เชื่อหรือไม่เชื่อส่งครับท่านผู้ชมครับส่งเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำไมจึงมีการพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับคืออย่างนี้ครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะสถานการณ์ของหนี้ครัวเรือนไทยพอไปเทียบกับ GDP เนี่ยถ้าตอนไตรมาสที่2เนี่ยมันยังสูงถึง 90% แต่พอมาไตรมาสที่3มันหย่อนลงมาถึง 88 หลายคนอาจจะนึกบอกว่าหนี้ลดลงแต่เปล่าหรอกมูลค่าหนี้อาจจะไม่ได้ลดลงเลยครับเพียงแต่ว่าอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะเวลาเราคิดหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เนี่ยกลับไปดูตัวหารตัวตั้งให้ดีนะครับแล้วเราจะร้องอ๋อเลยทันทีครับว่าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจมันเริ่มขยายตัวแต่ภาวะมูลค่าหนี้เดิมที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันก็จะดูหย่อนลงไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับทีนี้ในเรื่องของความเปราะบางของการเงินของคนไทยเนี่ยนะครับซึ่งกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมากๆต่อให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวขยายตัวแต่ความสามารถในการหารายได้และมาบริหารจัดการ รายได้กับค่าใช้จ่าย สุดท้ายเหลือเท่าไหร่ความสามารถในการชำระหนี้คืนต่อ อันนี้สำคัญมาก3ส่วนนี้นะครับความเปราะบางทางการเงินของคนไทยนี่นะครับทางด้านของ EIC เขาบอกอย่างนี้ครับว่าครัวเรือนเปราะบาง ครัวเรือนเปราะบางเอ๊ะฟังแล้วแปลกๆครัวเรือนมีเปราะบางมีแข็งแกร่งด้วยใช่ครับเวลาเขาดูเปราะบางแข็งแกร่งเขาดูที่อะไรฮะสุขภาพทางการเงินของครอบครัวนะครับครัวเรือนเปราะบางคือครัวเรือนที่มีปัญหาหนี้สูงเมื่อเทียบกับรายได้และทรัพย์สินตอนนี้มีอยู่ 2.1 ล้านครัวเรือนประเทศไทย เพิ่มไหมเพิ่มครับเพิ่มขึ้นจาก 1.7 ล้านครัวเรือนช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 เพิ่มเท่าไหร่ 24% นั่นเห็นไหมฮะก่อนจะเกิดโควิด -19 เนี่ยนะฮะครัวเรือนเปราะบางนี่นะครับคือมีหนี้มากกว่ารายได้ขาเข้าเนี่ยมีอยู่ 1.7 ล้านครัวเรือนนี่คือตัวเลขก่อนโควิดพอโควิดมา2ปีนี่จะ3ปีแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าขึ้นมาเป็น 2.1 ล้านครัวเรือนเท่ากับว่าครัวเรือนเพิ่มขึ้นเป็นหนี้เนี่ยถึง 24% นั้นตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยมีครอบครัวที่มีสุขภาพทางการเงินเนี่ยย่ำแย่ในขณะที่มีกับดักหนี้เนี่ยใหญ่โตขึ้นมามโหฬารเลยนะครับส่วนใหญ่ของครัวเรือนเปราะบางเนี่ยโอ้โหนี่ฟังแล้วยิ่งเจ็บเขาบอกเป็นกลุ่มคนชนชั้นกลางโอ้โห น่ากลัวแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยกลุ่มคนชนชั้นกลางกลายเป็นครัวเรือนเปราะบาง อันนี้น่ากลัวแล้วนะฮะคือมีรายได้นี่นะครับนะฮะสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็จริงแต่ว่ามีความอ่อนแอทางด้านภาระของหนี้ในครอบครัว เห็นไหมฮะแล้วก็จากการศึกษาพบว่าการเป็นครัวเรือนเปราะบางนี่นะครับทำให้เจอปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายเพิ่มขึ้นถึง 30% ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆครับรายได้นี่นะครับถูกตัดถูกลดถูกทอนขณะที่หนี้หรือค่าใช้จ่ายที่ต้องส่งตามปกติเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ก่อหนี้เพิ่มนะ มันก็จะแทบทำให้ไงฮะเงินขาเข้าน้อยกว่าเงินขาออกที่ต้องส่งถ้าไม่ได้ก่อหนี้เพิ่ม อันนี้ก็ลำบากละและถ้าว่าคุณถูกตัดรายได้ลงไปเรื่อยๆแต่ในขณะที่ไปก่อหนี้เพิ่มอีก อันนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อีกนะครับดังนั้นผลกระทบจากตรงนี้เองนี่นะครับ EIC หรือว่าศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์เขาเลยบอกเลยครับว่าครัวเรือนประเทศไทยเนี่ยทำไปทำมานะฮะอาจจะต้องใช้เวลาถึง 13 ปีในการแก้ไขหลุดพ้นจากสภาวะครัวเรือนเปราะบางก็คือมีหนี้มากกว่ารายได้นี่นะครับหลุดพ้นออกมา 13 ปีเลยครับท่านผู้ชมครับเลยถามท่านผู้ชมไปฮะ13 ปีถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยก็คือเด็กตั้งแต่เบบีอองฟองเลยนี่นะฮะจนกระทั่งมาถึงแล้วครับ pre-teen age คือกำลังจะเป็นวัยรุ่นตอนต้น ใช้เวลาถึง 13 ปีนั้นถามท่านผู้ชมเลยครับว่าแก้หนี้ครัวเรือนไทยใช้เวลาถึง 13 ปีเหมือนเลี้ยงเด็กตั้งแต่เบบีจนถึงวัยรุ่นตอนต้นเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าต้องใช้เวลาถึง 13 ปีในการแก้หนี้ครัวเรือนไทยส่งมาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะดูครับว่าท่านผู้ชมนั้นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะหรือว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับตกลงท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับแก้หนี้ครัวเรือนไทยต้องใช้เวลายาวนานถึง 13 ปีนะครับไม่เชื่อครับเพราะอัตราดอกเบี้ยไม่แน่นอนครับแต่คุณพงศพัฒน์เชื่อครับเชื่อครับโอ้โหเชื่อเยอะเลยนะฮะสบายดีสปป.ลาวมาแล้วครับจากคุณปาวีนะครับแหมไม่เจอกันนานเหมือนกันครับจริงๆผมไม่เจอนั่นแหละขอบคุณมากนะครับกระโดดไปไหนแล้วนะคะนะครับเชื่อครับ 13 ปีแล้วครับผมคิดว่า15 ปีซะด้วยซ้ำไปนี่มา15 ปีตัวเลขใหม่นะฮะแต่เอาตัวเลขที่มาจากผลสำรวจวิจัยของเขาแล้วกันนะครับบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาถึง13 ปีในการแก้ไขหนี้ครัวเรือนไทยนะครับถามว่าตอนนี้เนี่ย ทำไมมันใช้เวลายาวนานขนาดนั้น คนบางคนอาจจะแก้หนี้ได้เร็วกว่าก็เป็นไปได้ครับถ้าหากว่าโอกาสโชคดีจังหวะและการรู้จักบริหารเงินแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะปลดหนี้ได้เร็วกว่า13 ปีแต่ถ้าหากว่าโอกาสก็ไม่มาเลยนะครับรายได้เองก็ยังไม่เกิดเลยนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเองก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่นะครับมันก็ต้องใช้เวลาโดยเฉลี่ยถึง13 ปีอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่ามันมีอยู่3ข้อจำกัดซึ่งทำให้เราเนี่ยปลดสภาวะครอบครัวเปราะบางออกมาได้ยากมากๆนะครับคือแก้หนี้ยากคือ1ไม่มีเงินเหลือเก็บนี่ปัจจัยแรก2ขอสินเชื่อใหม่ได้ยากคือไปกู้เนี่ยเขาก็ปฏิเสธหรือกู้ได้ยากมากขึ้น3เป็นครัวเรือนสูงอายุโอ้โหอันนี้น่ากลัว เป็นครัวเรือนสูงอายุที่มีข้อจำกัดทั้งเวลาและความสามารถในการหารายได้3ข้อนี่เห็นทั้งนั้นเลยนะฮะคือก็บอกเลยครับว่าตอนนี้นี่คือ3ข้อจำกัดที่คนไทยเนี่ยปลดหนี้ยากมากๆโดยเฉพาะในแง่ของครัวเรือนนะครับหนี้ครัวเรือนคือ1ไม่มีเงินเหลือเก็บ 2กู้ได้ยากยิ่งขึ้น 3เป็นครัวเรือนที่มีอายุเฉลี่ยสูงเข้าข่ายครัวเรือนสูงวัยเพราะฉะนั้นพอครัวเรือนสูงวัยท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมเอาพูดภาษาชาวบ้านเลยนะฮะมีคนแก่อยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นคนทำงานก็ได้แต่ว่าเลยเกษียณแล้วไงแต่มันมีหนี้เยอะมากกว่ารายได้เข้าเพราะฉะนั้นถ้าเจออย่างนี้ก็แสดงว่ามีข้อจำกัดทั้งเวลาที่เหลืออยู่และความสามารถในการหารายได้จากอายุที่เหลืออยู่3ข้อนะครับนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับใช้เวลา13 ปีแก้หนี้ครัวเรือนไทยท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อส่งมาเลยนะครับใครคิดว่าเชื่อพิมพ์คำว่าเชื่อครับใครคิดว่าไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อต่อเลยนะฮะ จริงๆแล้วดูจากตรงนี้มันเป็นหลายอย่างที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเส้นทางจากนี้ไปคือเส้นทางของการขึ้นดอกเบี้ยและการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเงี้ยยิ่งทำให้อะไรครับภาวะในการตัดดอกลดต้นมันก็จะยากมากยิ่งขึ้นถ้าจังหวะขึ้นดอกเบี้ยลดต้นลดดอกยากแต่รายได้ไม่เข้า หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับงั้นท่านผู้ชมส่งมาเลยนะครับว่าตกลงแล้วนี่นะครับครัวเรือนไทยใช้เวลาถึง13 ปีถึงจะปลดกับดักหนี้ออกมาเชื่อหรือไม่เชื่อส่งครับและอย่าลืมกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเรานะครับแล้วก็กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งของ YouTube BTimes เข้าไปด้วยนะฮะ